โอเคนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของ Tier List ที่ผมทำไว้ใน patch เก้าจุดแปดจุดศูนย์ นะครับ ก็คือช่วงที่ Gladiator กับ Beta Ray Bill ได้ tier สี่ อันนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ สาม patch แล้วใช่ไหมมี Silver Surfer Thanos Black Swan Angel แล้วก็มีตัวของล่าสุดเป็น Ebony Maw กับ Thane เข้ามานะครับ มาดูกันดีกว่าว่าตัวของ Meta เนี่ยมีการเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ใกล้จะครบรอบแล้วเนาะ ผมว่า tier list นี้น่าจะช่วยทุกคนในการตัดสินใจเลือกปั้นตัวละครหรือว่าเเลือกซื้อยูนิฟอร์มได้นะครับ ส่วนคลิปตอนครบรอบเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะทำให้นะครับ จะมีคลิปตัวของแนะนำยูนิฟอร์มน่าซื้อในช่วงครบรอบเพราะจะมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ว่าใจเย็นนะครับ ยังไม่ลดตอนนี้ แต่เดี๋ยวจะมีลดแน่นอน น่าจะช่วงวันที่ สามสิบ นู่นนะครับ เพราะว่าครบรอบจริงๆ คือวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ แล้วก็จะมีคลิปแบบพวกตัวละครน่าซื้อ หรือว่าตัว tier สามตัวเคนเลือกตัวไหนดีอะไรเงี้ย รอแป๊บหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยดูคลิปตัวของ tier list ไปก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับว่า tier list patch ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากในตัวของตาราง ABX กับ ABL นะครับ เริ่มจาก ABX ก่อนแล้วกัน ยูนิฟอร์มใหม่ของ Zatanna นะครับ สามารถเอามาใช้แทน Ghost Panther ในวันของ Universal Hero ได้นะ แต่ว่าเอ่อมันอาจจะไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดตัวของ Zatanna คุณเนี่ยไม่มี Artifact นะครับ ถ้าเกิดคุณมีชุดแต่ไม่มี Artifact เนี่ยใช้ Ghost Panther เหมือนเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะใช้ Zatanna ก็ได้ อาจจะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แต่ถ้าเกิด Zatanna คุณมี Artifact นะครับ แน่นอนว่าจะสามารถทำคะแนนได้มากกว่าใส่เป็นตัวของ Ghost Panther แน่นอนนะครับ แล้วก็เอ่อ Ghost Rider Robbie Reyes เนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับ เราจะเปลี่ยนแค่ lead ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนระหว่าง Zatanna กับ Ghost Panther นะ เพราะว่าตัวของ Robbie Reyes เนี่ยมันเป็นตัวที่เหมือนถูกล็อกไว้อยู่แล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนไปไหนได้ ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นทีมของ Ghost Rider เพราะว่าอย่างแรกเลยคือมี buff เพิ่ม damage ไฟมหาศาลมากๆนะครับจากทาง Passive แล้วก็ Artifact และยังสามารถทำให้ Ghost Rider เนี่ยใช้ Co-op Skill ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเหมือนช่วย boost damage ของ Ghost Rider ใน ABX นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยน lead sub จริงๆเนี่ย เราจะล็อกตัวของ Robbie Reyes ไว้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสลับกันแค่ Zatanna กับตัวของ Ghost Panther เนาะ แล้วก็ Gladiator นี้ผมน่าจะพูดไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ ก็จะย้ำอีกทีแล้วกันว่ามาเป็นตัวของ Meta Combat Hero นะครับ มาแทน Moon Knight เลยนะครับ มาแทน Black Panther ก็เป็นตัวที่เก่งสุดแล้วในตอนนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถเล่นเองได้ซีซั่นอัมพาตกับซีซั่นเผานะครับ ส่วนซีซั่นใบเนี่ยต้องสลับตัวของ Hope Summer มาช่วยสกัดนะครับ เพราะว่าเรายังอยากจะใส่ Stryker ของ Ghost Rider ไว้เหมือนเดิม ถ้าเกิดใครงงเรื่อง Stryker เนี่ยผมทำคลิปอธิบายไปแล้วเนาะ ก็ไปดูได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก Universal Villain เนี่ยตอนแรกผมใช้เป็นโลกิใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้จีนมันตก meta ตัวของ พี วี พี ไปแล้วเนาะ เพราะงั้นผมเลยให้จีนมาแทนตัวของโลกิ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันเล่นง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องบิวของแน่นเท่าโลกิก็สามารถทำคะแนนได้มากกว่าหรือเท่ากับโลกิเลยนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่แพงกว่า แต่ผมคิดว่าภาพรวมแล้วว่าคนน่าจะมีจีนเกรย์อยู่แล้ว แล้วก็น่าจะมี tier สี่กันมากกว่าคนที่มีโลกิ แล้วก็หนึ่งมันเล่นง่ายกว่า แล้วก็ มันไม่ต้องหาเกียร์ Brilliant หรือเกียร์ม่วงหลอบมาใส่บางคนใส่เกียร์ม่วงธรรมดาก็สามารถทำคะแนนได้เยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป อืมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะครับ ตัวของ ABL ABL ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ตอนแรกเนี่ยซาตาน่าเป็น lead ให้จีนเกวียอยู่แล้วในวันนี้นะครับ ก็ได้ชุดใหม่มาก็ยิ่งทำให้สามารถคะแนนของจีนเกวียเนี่ยทำให้คะแนนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ จากเดิมอาจจะได้แค่ สิบสาม ล้าน สิบสี่ ล้านอะไรเงี้ย ตอนนี้นะครับสามารถทำได้ถึง สิบห้า ล้านแล้วนะครับ แต่ว่ามันต้องเล่นเป๊ะมากๆ แล้วก็อย่าอย่าคาดหวังว่าได้ สิบห้า ล้าน ไอ ดี ตัวผมเองผมยังไม่ สิบห้า ล้านเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือมันคะแนนเหวี่ยงมากนะครับจีนเกวียแล้วก็ค่อนข้างใช้ดวงเลย ถ้าเกิด skill สองเราพุ่งมั่วเนี่ยคะแนนก็หายได้นะครับ คือมันต้องเล่นเป๊ะมากๆจริง แต่ก็ซาตาน่าเนี่ยถ้าเกิดมี artifact แล้วก็มียูนิฟอร์มใหม่จะเป็นตัว boost คะแนนจีนเกวียให้ได้เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครใส่จีนเกวียเป็นเกียร์ พี วี พี ก็ใช้กัปตันมาเวลเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเอาจริงจีนเกวียมันตก meta แล้วผมก็จะนำให้กลับไปใส่เป็นเกียร์ม่วงได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เคเบิลก็ยังเป็น meta อยู่นะครับ เอ่อ แล้วก็วันของ Alien Hero Mail เนี่ยก็มีตัวของโรแนนกับ Beta Ray Bill เข้ามาช่วย sup ตัวของเอ่อ Gladiator นะครับโรแนนเนี่ยมัน sup Gladiator ไม่ได้นะ แต่ว่า Artifact ของเขามีเพิ่มโจมตี ถ้าเกิดใครมี Artifact ก็สามารถใส่ Artifact มาได้นะครับ ส่วน Weak Shock นะครับ Weak Shock เราจะเอาทอมาใส่แทนโรแนนนะครับ แล้วก็เอาทอสลับมาสกัดนะครับ เราจะไม่ใช้ Beta Ray Bill เพราะว่า Beta Ray Bill สกัดมันค่อนข้างช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแค่ Weak Shock ที่ให้โน้ตไว้เลยว่าเราจะเปลี่ยนเบเออเราจะเปลี่ยนตัวของโรแนนออก แล้วก็เอาตัวของทอมาใส่แทนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแหละนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็โรแนนเนี่ยจะมาเป็น lead ให้กับโลกิแทนตัวของ Proxima ตอนแรกจะเป็น Proxima ใช่ไหม แล้วก็ ตอนนี้จะเป็นตัวของโรแนนแทนนะครับ เป็น lead ให้กับโลกิทั้ง สองวันเลยเนาะ ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากใช้โลกิเนี่ยก็สามารถใช้ธานอสได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดโลกิบิวแน่นที่สุด กับธานอสบิวแน่นที่สุดเนี่ยโลกิมันคะแนนเยอะกว่าธานอสอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดบิวกลางๆบิวเท่ากันใส่เป็นแบบม่วงธรรมดาม่วง Mighty อย่างเงี้ย ผมคิดว่าคะแนนมันพอๆกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย โอเค ประมาณนี้สำหรับตัวของ Tier List ABX ABL นะครับ ไม่ใช่ Tier List สิ ตารางเงื่อนไข ABX ABL นะครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรสอบถามก็ทักมาถามได้หลังเพจนะ อย่าทักมาเฟซส่วนตัวนะครับ เฟซส่วนตัวผมมันไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะมันก็จะค้างไว้อย่างนั้นแหละ ผมก็จะไม่ได้อ่านนะครับ ต่อมานี้จะเป็นตัว Tier List ของ Spreadsheet นะครับ จริงๆจะมี Tier List ของ Tier สี่ที่หลังเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอยากจะมา cover ตัวละครที่เป็นได้แค่ Tier สาม กับ Awaken เฉยๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอเค ตัวของโรแนนเนี่ยก็เป็น support นะครับ damage มันทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนซาตาน่าก็เป็น support แต่ว่ามันทำ damage ได้โอเคนิดนึง ผมเลยให้มันอยู่ rank S นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่มาก แล้วก็เทนนะครับ เทนล่าสุดก็คือมันก็เก่งแหละ แต่มันเป็น tier สามมันก็เลยจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับ สามารถลงบอสขำๆได้อารมณ์เหมือนแบบ Sister Grimm อะไรเงี้ย หรือว่าแบบโมด็อกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวละครวายร้ายสากลโลกิจีนเกรย์ธานอสอะไรเงี้ยก็ดีกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าในระดับ tier สามมันก็ถือว่าก็โอเคแหละนะครับ ต่อมา Angel เนี่ย Angel พูดยาก Angel มันมันไม่สุดสักทาง PvE ก็ไม่สุด PvP ก็ไม่สุด เดี๋ยวเราจะไปสรุปทีเดียวกันในตัวของ Tier List ที สี่ นะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆเฉย ตัวของ Black Swan เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะครับ เป็น Native Tier สาม ที่เรียกได้ว่าเก่งเลยสำหรับสาย PvP นะครับ ใน PvE เนี่ยก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะ ใน ABX สามารถทำคะแนนได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ในการลงบอสก็ถือว่าโอเคนะครับ คือมันเป็นตัวละครที่อเนกประสงค์มากๆ เป็นเหมือนเมฟิสโต สองจุดศูนย์ เลยนะครับ ที่สามารถลงได้ทั้ง PvP แล้วก็ PvE เลย เพียงแต่ว่าใน meta ปัจจุบันที่ตัวละคร tier สี่มันมัน dominate มากๆเนี่ย Black Swan อาจจะถูกกลบไปบ้าง แต่ว่าอย่างใน Auto Battle หรือว่าเกมโหมดต่างๆที่ Black Swan สามารถเข้าถึงได้อะไรเงี้ย ตัวมันก็เรียกได้ว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแพงก็อาจจะต้องบิวแน่นนิดนึง อาจจะต้องเป็นแบบเกียร์ล้อมแล้วก็ artifact อะไรเงี้ย แต่ artifact มันมีแจกฟรีถ้าเกิดเราลงบอสถึงด่านสิบเนาะ เป็นสี่ดาวอะไรเงี้ยห้าดาวหกดาวก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าถือว่าเป็นตัวในหิบ tier สามที่ทำมาได้ดีมากๆนะครับ ดีกว่าแข้งดีกว่ากอยอีกนะครับ แน่นอนมันใช้ของเยอะแล้วก็อาจจะไม่ได้คุ้มสำหรับทุกคน แต่ว่าสำหรับคนที่ปั้นมาแล้วเนี่ย ผมว่ายังไงก็ได้ใช้ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ Thanos กับ Silver Surfer คือเป็น top meta แล้ว เราจะไม่พูดอะไรเยอะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะไป cover มันทีเดียวในตัวของ Tier List Tier สี่เอ่อ มีใครอีกอะไม่มีแล้วปะมี Thanos Black Swan Angela ไม่ใช่ Angela Thanos Black Swan Zatanna Angel Ronan Silver Surfer Mountain เหลือแค่ Ebony Maw ผมไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าคลิปรีวิว Ebony Maw จะได้ลงก่อน หรือว่าคลิปนี้จะได้ลงก่อน แต่ว่าเป็นตัวละครที่ผมไม่อยากแม้แต่จะตัด ไม่อยากแม้แต่จะจัด rank มันด้วยซ้ำนะครับ คือไม่ไหวจริงๆ ผมเลยเอามันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นเหมือนเอ่อค่ายกักกัน Auschwitz ก็คือ เผื่อมันจะได้ buff อ่ะ ผมยังไม่อยากจัด rank มันเลย ถ้าเกิดจะให้จัด rank คงแบบ เอาไว้ตรงเนี้ยแถวๆ Emma Frost เผลอๆให้ให้มันอยู่ out of meta ด้วยซ้ำน่าสงสารนะ แต่ว่าตอนนี้เลยขอแยกน้องเขาไว้ก่อนแล้วกัน คือ น่าสงสารมากนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น tier list ของผมในรอบที่แล้วเนาะ based on จากคลิปนี้เลยนะครับผม โอเค ผมมีช่อง B plus เข้ามาด้วย เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันคืออะไร ตัวใหม่ที่เราได้มาเนี่ย หรือว่าตัวใหม่ที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปที่แล้วเนี่ยจะมี สี่ ตัวด้วยกันนั่นคือ Silver Surfer Angel Miles แล้วก็ Thanos Uniform ใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะสามารถเอาตัวอะไรลงหรือว่าตัวอะไรขึ้นไปได้ ตัวแรกที่ผมจะโปรโมทให้มันขึ้นไปอยู่ในระดับสูงกว่าเดิมนะครับ นั่นก็คือตัวของ Wolverine Wolverine เนี่ยคือมันไม่ถูก buff อะไรหรอกเพียงแต่ว่าหลังๆตัวละคร meta ใหม่ๆเข้ามาเช่น Silver Surfer Madeline Thanos นะครับ Black Swan อะไรเงี้ย Wolverine มันชนะตัวพวกนั้นหมดเลย เพราะฉะนั้น value ของ Wolverine เนี่ยมันจะยิ่งบวกเพิ่มขึ้นอีก คือตอนแรกเนี่ยมันแพ้จีนแพ้อดัมใช่ไหมแต่พอมันมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาที่เออมันเก่งกว่าจีนเก่งกว่าอดัมอะไรเงี้ยมันเก่งสามารถเล่นได้ใน พี วี พี แต่ตัวพวกนั้นมันกลับแพ้ Wolverine มันก็เลยเหมือนเป็นการแบบแก้ทางกันไปแก้ทางกันมาใน พี วี พี นะเพราะฉะนั้น Wolverine ผมเลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยจากตอนแรกมันเหมือนมันจะแบบถูกๆเคลียร์ออกจาก meta ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้มันเหมือนมันยังกลับมามีบทบาทอยู่มากๆนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้แก้ทางตัวละคร meta อย่าง Thanos Silver Surfer Madeline Black Swan ได้ดีมากๆเลยนะครับผมเลยคิดว่ามันเป็นตัวละครที่สมควรจะได้รับการโปรโมทขึ้นมาอยู่ใน rank S แล้วนะครับ ต่อมาที่ผมจะให้มันขึ้นไปนะครับก็คือ Mystique Mystique จากตอนแรกเป็นได้แค่ตัว Meta ABX นะครับ แล้วก็เอ่ออาจจะลงบอสได้โอเคในระดับหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถใช้เป็น support ได้ใน Black Swan แล้วนะครับ และแถม support ของเขาเนี่ยยังสามารถใช้ sup ได้ใน Black Swan ด้วยนะครับ โดยที่ไม่มีข้อจำกัดเลย สามารถใช้ sup ได้กับทุกคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวละครที่จากเดิมอาจจะน่าปั้นอยู่แหละ เพราะว่าเป็น Meta ABX ใช่ไหมล่ะ แต่มันอาจจะใช้ได้แค่ หนึ่ง วัน แต่ตอนนี้เนี่ยความน่าปั้นของ Mystique เนี่ยมันทวีคูณไปมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการลง Black Swan ซึ่งมันได้ของเยอะกว่าบอสตัวอื่นนะครับ แม้แต่แบบลงด่านหนึ่งผมก็ยังคิดว่ามันคุ้มที่จะปั้นมาเลย อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้ได้รับการโปรโมชั่นนะครับ นั่นก็คือตัวของโอดิน โอดินเนี่ยผมจะให้มันมาอยู่ใน rank A เลยนะครับ rank strong เลย คือตอนแรกเนี่ยตัวละครมันเป็น meta ABL ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ลงบอสเก่งมาก แต่ว่าพอมี Gladiator มาเนี่ยก็ตก meta ไปแล้วนะครับ ตก meta ABX ด้วยตอนที่มี Ghost Rider มา แต่ตอนนี้เนี่ยโอดินมันกลับมานะครับในการลง Black Swan เหมือนกัน โอดินเป็นตัวละครที่ลง Black Swan ได้ดีมากนอกเนื่องจากมันมี lead ตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงเกียร์ธาตุได้ ซึ่งก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เล่น combo ได้กับหลากหลายเนาะ มีตัว support ที่สามารถใช้ sup โอดินได้ ไม่ว่าจะเป็น Beta Ray Bill ก็ sup ได้ Storm ก็ sup ได้ Mystique ก็ sup ได้ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสามารถเข้าถึง buff เข้าถึง ability ได้หลากหลายมากๆ โอดินก็เป็นตัวละครที่เป็น top tier ในการลง Black Swan เลยนะครับ จากตอนแรกที่เหมือนจะตก meta ไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวละครที่น่าปั้นอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็น top tier ขนาดนั้น ผมมองว่าถ้าเกิดใครปั้นโอดินมาแล้วเนี่ยคิดว่าโอ้เสียดายไม่น่าปั้นมาเลยมี Gladiator เข้ามาแล้วอะไรเงี้ย ตัวละครมันยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพียงแต่ว่า มันแพงแหละ อันนี้ผมเข้าใจได้ คนที่ไม่ได้มีโอดินอาจจะไม่ต้องแบบหุ้ยมันเก่งขนาดนี้ต้องซื้อมาแล้ว อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็มีตัวอื่นที่สามารถลงได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ อีกตัวนึงที่ผมก็อยากจะโปรโมทมันขึ้นมานะครับ เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกผิดกับมันมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นมันกากจริงๆ นั่นนี่คือตัวของ Beta Ray Bill นะครับ Beta Ray Bill เดี๋ยวผมจาก rank F นะครับ จะจะให้ขึ้นไปอยู่ใน rank B plus เลยนะ เยอะกว่า Mystique อีกนะครับ เพราะว่าตัวละครมันถึงจะไม่ได้เป็น meta ในตัวของ ABX ABL เลยนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าตัวละครมันลงบอสได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวของดอมังมูถ้าเกิดเราปั้นแน่นจริงๆต้องยอมรับว่าต้องแน่นจริงๆนะครับ มันเล่นได้ดีเลยนะครับ เพียงแต่ว่านั่นแหละมันจะมีงานให้ทำค่อนข้างน้อย แต่ว่าพอมี Black Swan เข้ามาแล้วเนี่ยเบต้าสามารถใช้ได้ทั้ง lead แล้วก็ทั้งทั้ง sup นะครับ แถมยังเป็นตัว damage ได้ด้วย สามารถเล่นได้หลากหลายเกียร์มากๆนะไม่ว่าจะเป็นชมพูหลอมธาตุหลอมม่วงแดงหลอม คือมันเป็นตัวที่หลากหลาย คือเป็นเหมือนโอดินเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ่อโอดินอาจจะยังดูแรงๆกว่าเบต้านิดนึง แต่ โอเค ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะให้โอดินมันอยู่ rank B plus พอ เพราะว่าคือมันเก่งก็จริง แต่ว่านอกจากการลงบอร์ด Black Swan แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีโหมดไหนที่ทำให้ สอง ตัวละครนี้ได้ใช้ได้เฉิดฉายนอกจาก สอง โหมดนี้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องยินดีด้วยกับ Beta Ray Bill นะ จาก rank F ขึ้นมาอยู่ rank B plus เลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ปั้นได้นะครับ แล้วก็จะแนะนำให้ปั้นเลยถ้าเกิดคุณอยากจะหาทีมลง Black Swan เพราะว่าคือถึงคุณจะไม่สามารถรีด damage ออกจากเบต้าได้สุดขนาดนั้นเนี่ย ตัวละครใช้เป็น support นี่ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ คืออืมจากตัวละครที่ผมคิดว่ากากมากๆเนี่ย คือไม่มีบทบาทในเกมเลย พอ Black Swan เข้ามากลายเป็นตัวละครที่กลายเป็นว่าดีเฉยเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้ได้รับการโปรโมชั่นนี่คือ Storm นะครับ Storm นี่เป็นตัวละครที่อยู่มานานมากแล้ว แล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ผมเล่นมาคุ้มมากๆ เพราะว่ามันเคยเป็นอดีตทั้ง meta ABL เป็นตัวไต่บอล regen สำหรับผม เป็นตัวลงดอมูแบบแบกดอมู แล้วตอนนี้เนี่ยถึงมันจะตก meta ในทุก game mode PvE แล้วนะครับ มันเป็น support ที่ดีมากๆสำหรับตัวละครตีธาตุ ซึ่งตัวละครตีธาตุเก่งๆ ในการลง Black Swan หรือในการลงบอสเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ จีนเกวตีธาตุ Ghost Rider ลูน่าตีธาตุนะครับโอดินเบต้าเรบิวก็ตีธาตุโรก็ตีธาตุมาลตีธาตุหลายตัวตีธาตุเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มันให้ buff เพิ่ม damage ธาตุ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างแล้วก็มีตัวของไม่สรุปลีกอีกนะครับ ซึ่งไอตัว buff ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับตัวตีธาตุมันเหมือนแบบตีไว้แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันเหมือนเยอะขนาดนั้นเลย อย่างที่ผมบอกนะครับ buff เพิ่มโจมตีธาตุดีกับตัวตีธาตุมากๆ เพราะฉะนั้น Storm เนี่ยถ้าเกิดจะขึ้นมาเพื่อเป็น support ในการลง Black Swan เนี่ยไม่ผิดนะครับ แนะนำเลย ถ้าเกิดคุณมียูนิฟอร์มล่าสุด ใครคิดว่าจะเติมซื้อยูนิฟอร์มล่าสุดตอนมาขายช่วงซัมเมอร์เนี่ย ผมก็คิดว่าก็ยังเป็นยูนิฟอร์มที่น่าซื้ออยู่นะครับ ในฐานะ support ที่สามารถเข้าถึง tier สี่ได้ เพราะว่าณตอนนี้เรามีแค่ สี่ ตัวละครนะครับ ที่สามารถใช้เป็น support ได้ นั่นก็คือ Storm Cyclops Beta Ray Bill นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรวะ Storm Cyclops Beta Ray Bill Storm Cyclops Beta Ray Bill อ๋อแล้วก็ Mystique ลืม Mystique ไปได้ยังไงนะครับ จริงๆ จริงๆ ผมอยากเอา Cyclops ขึ้นมานะ แต่ว่าตัวละครมันก็เป็นได้แค่ lead เป็นได้แค่ sup จริงๆอะอย่าง Storm เนี่ยถึงมันจะตก meta แล้วมันก็ยังพอลงบอร์ดได้ยังเป็น meta ในการไต่บอล legend อย่างอย่างเช่นแบบแคงด่าน ห้าสิบห้า จีนด่าน เอ่ออะไรอะที่มันต้องใช้ผู้หญิง X-Men หรือว่าเอาตอนด่าน เก้าสิบสี่ มันก็ยังต้องใช้ Storm อยู่นะครับ แต่คือ Cyclops เนี่ย คือมันแค่ lead sup อย่างเดียวเลย จะทำมาเพื่อลง Black Swan มันก็ยังไงยังไงอยู่ ผมเลยยังขอให้มันอยู่ rank F เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น rank F ที่น่าจะดูดีที่สุดใน rank F แล้วแหละ คือจะให้มันอยู่ใน rank fun ก็ได้นะ แต่แบบมันก็ไม่ได้ fun ขนาดนั้น เพราะว่า damage มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ โอเค ผมจะขออนุญาตเพิ่มตัว rank F เข้ามานะครับ นั่นคือตัวของ Hulk นะครับ ตัวของ Shadow Shell ตัวของ Blue Dragon เพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ยคือแบบไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ จะว่า เอ ซี เนี่ยก็ก็ เอ ซี เถอะ แต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครเล่น เอ ซี เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็คนที่เล่น เอ ซี จริงๆ เขาก็น่าจะรู้กันอยู่ ว่าแบบตัวละครมันเก่งอะไรยังไงบ้าง แต่สำหรับผู้เล่นทั่วไปเนี่ย ตัวละครพวกนี้มันมันมันไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อย่างตัวของชารอนมันก็ยังมีบางฐานที่ในบอล legend จะเป็นต้องใช้ชารอนแบ็กวิโดก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆสำหรับ ABX นะครับคาเนตก็ยังเป็น meta ทีม B สำหรับ PvP ใน Auto Battle นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ธานอสชุดใหม่หลังจากได้ buff มานะครับ ผมจะให้มันอยู่ rank จะให้ rank strong ก็จะดูเกเรกันไป ผมจะให้มันอยู่ rank B plus แล้วกัน คือเป็นตัวละครที่เก่งขึ้นกว่าเดิมนะ ใน ABX ABL ก็ถือว่าเก่งขึ้นกว่าเดิม ลงบอสก็ถือว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับใน PVE เนาะ แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ยังสู้โลกิไม่ได้ ยังสู้ตัวละครหลายตัวไม่ได้ ยังสู้ตัวละครที่แบบเป็นสายลงบอสจ๋าๆไม่ได้ วูล์ฟเวอรีน วูล์ฟเวอรีนเกี่ยวอะไรวะ ช่างช่างมันนะครับ ผมผมสมองเบอร์เบอร์นิดนึง นั่นแหละ คือมันเก่งขึ้นเยอะ มันเก่งขึ้นเยอะ แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถปั้นมาได้ ปั้นมาใช้งานได้เลย เพียงแต่ว่ามันมันเก่งขึ้น แต่มันก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นเป็ดอะมันไม่ได้สุดสักทาง ถามว่าลงบอสมันเก่งไหมเก่ง แต่ก็มีตัวละครที่เก่งกว่า ABX ABL เก่งไหมเก่ง แต่ก็มีตัวละครที่เก่งกว่า ผมว่ามันสำหรับตัวละครธานอสเนี่ย มันสำหรับมือใหม่ที่แบบอาจจะไม่ได้มีของปั้นแน่นมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ปั้นธานอสแน่นมากเนี่ย ก็มาสามารถทำคะแนนได้พอกับตัวของโลกิอะไรเงี้ย หรือว่ามันก็อาจจะสามารถลงคอนเทนต์ได้หลากหลาย เพราะว่าบอร์ดก็ได้ ดอมมูก็เด่นนะครับ แล้วก็ ABX ABL ก็ได้ เพียงแต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการ lead หรือว่าต้องการเน้นในโหมดนั้นๆจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ เพราะว่าธานอสมันก็ถือว่าอยู่ในแบบระหว่างกลางอ่ะ คือไปนู่นก็ได้ไปนี่ก็ได้ แต่อาจจะไม่ได้สุดสักทางนึกออกไหม แต่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ยังผมรู้สึกว่ามันยังอเนกประสงค์อยู่นะ เพียงแค่ได้รับ buff สาม skill นะครับผม โอเค เราน่าจะ cover ตัวละครที่ผมมีการ nerf buff ในใน rank tier นะครับ tier list ก็คือเหมือนแบบการจัดตำแหน่งขึ้นขึ้นลงลงว่ามีตัวอะไรบ้าง เอ Rank S S S rank S ผมยังจะให้เหมือนเดิมนะครับ จริงมีตัวของ Madeline ที่ การมาถึงของ Silver Surfer กับ Thanos เป็นอะไรที่ค่อนข้างกวนใจ Madeline มากๆ แต่ว่าผมก็ยังคิดว่าตัวละครมันเก่งมากๆอยู่นะครับ คือจะให้มันลงมาอยู่ rank S เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย ดูดูไม่ค่อย present เท่าไหร่นะครับ Magneto บอกเลยว่า Magneto เนี่ย ในอนาคตผมไม่คิดว่ามันจะอยู่ rank S ได้นานเลยต่อไปแล้ว เพราะว่า ยูนิฟอร์มมันก็ สอง ปีแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัวของ Magneto นะครับ Wolverine นี่คือแบบ meta แน่นอน โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า สี่ ตัวละครใหม่เนี่ย เอาจริง Thanos ผมจะถือว่าเป็นตัวละครใหม่แล้วกัน เพราะว่ายูนิฟอร์มชาวนากับยูนิฟอร์ม Thanos วินเนี่ยมันแทบจะเป็น สอง ตัวละครเลยนะครับ เป็นยังไงบ้าง มาลเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับ มาผมจะให้ no value เลยแล้วกัน คือ damage มันมันง่อยมาก จะเถียงว่าเป็น lead sup ใน Black Swan มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามัน buff ตีสายสากลแรงขึ้นนะครับ Black Swan เป็นสายสีเขียว คือมัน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 แย่มาก มันมันน่าปั้นน้อยกว่าทอน่าปั้นน้อยกว่า Star Lord น่าปั้นน้อยกว่าเนมอยเอาจริงป้าจะปั้น Ant-Man ผมว่าผมน่าปั้นกว่า Ant-Man อย่างน่าปั้นกว่าเลย แต่อาจจะน่าปั้นกว่า Iron Man นิดนึง นะครับ มันเป็นเป็นอะไรที่น่าเกลียดมาก ต้องรอดูว่าเขาจะ buff น้องมาไหมแบบว่าน้องมาตอนนี้คือแบบไม่ไหวเลยนะครับ แองเจิลมันเป็นตัวละครที่แบบไม่สุดตักสายเลยนะ ใน พี วี พี ก็พอได้ เอ ซี ก็พอได้ Other Battle ก็พอได้ ใน พี วี อี มันก็เล่นได้ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมจะให้มันอยู่ rank rank fun แล้วกัน คือมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก แต่ว่าอะ มันก็ไม่ได้ดีอะถ้าเกิดไม่ได้ชอบจริงก็ข้ามไปเถอะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลควรจะเก่งกว่านี้ไหม Thanos ยูนิฟอร์มนี้บอกเลยว่าถึงมันจะห่วยมากๆใน พี วี พี นะครับ เฮ้ย ถึงมันจะห่วยมากๆใน พี วี อี เนี่ย ห่วยกว่าชุดเก่าอีกนะ แต่ใน พี วี พี มันคือ top tier นะครับ ยังไงก็ meta แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเอ่อ Timeline Battle Other Battle เอ ซี เอ ที หรือว่าโหมดไหนก็ตามนะครับ คือเป็นยูนิฟอร์มที่ เก่งมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแค่ชีวิตเดียว มีการ buff artifact มาให้ด้วยนะครับ ผมจะให้มันอยู่ rank S เลยนะ อืม เป็น เป็นตัว พี วี พี ที่แบบ meta มากๆในในในตอนนี้นะครับ บางคนอาจจะเถียงว่ามันเก่งกว่าฟูวินหรือเปล่า อาจจะเก่งกว่า ผมใช้มันอยู่เหนือวูวินแล้วกัน แต่ว่าจริงก็อยากให้วูวินอยู่หน้า เพราะว่ามันมี artifact กันตายไง แต่ว่า ผมว่ามันกินกันไม่ค่อยลงหรอกสองยูนิฟอร์มนี้นะครับ คือถ้าเกิดใครเน้น พี วี พี อ่ะ ตัวของทานอสวูวินจะแบบมาอยู่ rank มาอยู่มาอยู่ข้างหน้าแมกนิโต้นะ แต่ว่า เอ่อตัวของแมกนิโต้กับเคเบิลด็อกออกมันลงได้หลากหลายโหมดมากกว่าไง แต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็ยังอยู่ rank S เหมือนกันนะครับ Silver Surfer ทุกคนว่ามันควรอยู่ rank ไหน ส่วนตัวของ Silver Surfer ผมจะให้มันอยู่ข้างหน้าแมดลินแล้วกัน คือตัว พี วี พี ต้องทำความเข้าใจว่ามันจะแก้ไปแก้มา Silver Surfer นี่คือ hands down หนึ่งในตัวละครที่เก่งสุดใน พี วี พี แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ว่ามันจะเอาไม่ลง ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีจุดอ่อนนะครับ Silver Surfer มันจะแพ้ตัวละครที่มี damage burst แรงๆในขณะที่ยังอยู่ใน iframe เช่นแบบ skill หนึ่งของ Thanos ที่จะสามารถ burst มันชุดเดียวตายได้ โดยที่ยังอยู่ใน iframe อยู่แล้วก็จะไม่โดนสะท้อนนะครับ Wolverine เหมือนกันมันจะหลบอยู่ใน iframe แล้วจะไม่โดนสะท้อน มันจะชนะพวกแบบจีนเกรหรืออดัมถ้าเกิดมันเคาน์เตอร์ไม่ติดอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าแมดลีนตอนที่แบบ เอ่อ skill โง่ๆใส่มันตอนที่ไม่ได้อยู่ใน frame คือมันเป็นหนึ่งในตัวละคร พี วี พี ที่เก่งที่สุดในเกมอันนี้น่าเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เราเจอ Silver Surfer ในในทุกที่ใน Timeline Battle นะตัว Battle เราน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเก่งขนาดไหน แล้วก็มันน่ารำคาญขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นสาย พี วี พี ช้าตัวละครเป็นตัวละคร พี วี พี เก่งๆ ตัวหนึ่งเนี่ย Silver Surfer ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ ยืนคู่กับอดัมยืนคู่กับแมดลิน ยืนคู่กับธานอสวูล์ฟเวอรีนแน่นอน บอกเลยว่า ยังไงก็ ยังคุ้มที่จะปั้นนะครับสำหรับ Silver Surfer ผมให้มันอยู่ rank S S S เลยนะ เพียงแค่ความสามารถของมันใน พี วี พี เนี่ยก็สมควรที่จะได้รับไปอยู่ใน rank S S แล้วนะครับ ที่ผมยังให้อดัมมาอยู่หน้าสุดเนี่ย เพราะว่า อดัมมันยังพอลง พี วี อี ได้ ส่วนจีนเกรมันก็ คือมันคือมันไปทุกโหมดจริงๆนะครับจีนเกรถึงแม้ว่าใน Timeline Battle มันจะตก meta แล้วแต่ใน Auto Battle ถ้ามันไม่โดนแบนนะ ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่หลักๆคือความสามารถของจีนเกรใน พี วี อี บวกกับอดีต meta พี วี พี ของมัน ผมผมยังไม่สามารถทำใจเอาจีนเกรลงได้ แต่ว่าบอกเลยว่าจีนเกรจะอยู่ใน rank S S S แถวหน้าสุดได้อีกไม่นานแล้วนะครับ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็คอมเมนต์ว่าคุณคิดเห็นยังไงกับ tier list ของผมบ้างนะครับเรื่องใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย แล้วก็ขอให้สนุกกับการครบ ขอให้สนุกกับอีเวนต์ครบรอบที่กำลังจะมาถึงแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย